ราชินีผู้งดงามที่สุด แม้ว่าคนยิวเป็นหมื่นๆคนได้กลับไปยูดาห์แล้ว แต่ก็ยังมีคนยิวอีกมากที่อาศัยอยู่ในบาบิโลน ซึ่งต่อมาปกครองโดยกษัตริย์ชาวเปอร์เซียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งคืออาหสุเอรัส ครั้งหนึ่งอาหสุเอรัสทรงจัดงานฉลองใหญ่โตเป็นเวลา6 เดือน ขณะที่พระองค์ทรงฉลองกับบรรดาขุนนาง ราชินีวัตถีผู้โลโฉมของพระองค์ก็ทรงฉลองกับหมู่สตรีอยู่อีกมุมหนึ่งของพระราชวัง เมื่ออาหสุเอรัสทรงเมาเหล้าก็ทรงส่งสารไปเชิญราชินีวัตถีมา จงสวมมงกุฎของเจ้าแล้วออกมาหาเรา เพื่อให้บรรดาบุรุษในงานเลี้ยงนี้ได้ชมโฉมราชินีของเราว่างดงามปานใด แต่ราชินีทรงเป็นคนที่สงบเสงี่ยม จึงทรงปฏิเสธที่จะปรากฏโฉมต่อหน้าบรรดาบุรุษขี้เมาเหล้านั้น อาหสุเอรัสทรงเดือดดาล ที่ปรึกษาของพระองค์จึงทูลว่า หากฝ่าพระบาททรงปล่อยให้ราชินีทำเช่นนี้ สตรีทั้งปวงในราชอาณาจักรนี้ก็จะเริ่มไม่เชื่อฟังสามีของพวกนาง และทรงปลดพระนางวัตถีออกไปเถิด ขอทรงปลดพระนางวัตถีออกไปเถิด พระราชาทรงเห็นด้วย แต่ต่อมาพระองค์คิดถึงพระนางวัตถีและเสียพระทัยที่พระนางจากไป ที่ปรึกษาของอาหสุเอรัสจึงประกาศให้มีการประกวดสาวงามทั่วประเทศขึ้น และผู้ชนะจะได้เป็นราชินีองค์ใหม่ของกษัตริย์อาหสุเอรัส มีสาวงามจำนวนมากเข้าร่วมประชันโฉม แต่อาหสุเอรัสได้ทรงเลือกเอสเธอร์ สาวยิวผู้งดงามเป็นราชินี ทั้งเอสเธอร์และโมเดไคผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั้น ต่างเป็นลูกหลานของเชลยจากเยรูซาเล็ม โมเดไครับราชการอยู่ในพระราชวัง เขาได้กำชับเอสเธอร์ว่า อย่าทูลพระราชาว่าเจ้าเป็นคนยิวเชียวนะ พระราชาทรงมีความสุขมาก เพราะทรงมีราชินีผู้ที่งดงามที่สุดในประเทศ